รายงานความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนกุดบากราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง โรงเรียนกุดบากราษฎร์บำรุง บริหารงานโดย นายคันชิตวงแต้ม ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบากราษฎร์บำรุง และสิบเอกปิยวัฒน์พรหมลี รองผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบากราษฎร์บำรุง โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ เป็นนโยบายที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้แนวคิด เรียนดี มีความสุข เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และเสมอภาค โรงเรียนกุดบากราษฎร์บำรุง ได้นำโครงการนี้มาขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาในทุกมิติ โดยยึดหลักองค์ประกอบ ห้า ด้าน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้นำข้อมูลจากการประเมินมาวางแผนพัฒนาตามบริบทของโรงเรียน ด้วยความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม ด้านที่ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนได้รับการพัฒนาให้มีอาคารสถานที่ที่เพียงพอปลอดภัย มีระบบน้ำดื่มน้ำใช้ไฟฟ้า และอินเทอร์เน็ตที่พร้อมใช้งาน รวมถึงติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อเพิ่มความปลอดภัย โดยดำเนินโครงการต่างๆ เช่น โครงการห้องเรียนคุณภาพ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไอ ซี ที และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่ สอง ด้านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรมและการพัฒนาศักยภาพเช่น โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูยุคใหม่ โครงการส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย และนวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning โครงการโรงเรียนสุจริต ด้านที่ สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยมีคู่มือการบริหารแผนอัตรากำลังครู และการประชาสัมพันธ์ที่ต่อเนื่อง ขับเคลื่อนผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการห้องเรียนคุณภาพ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไอ ซี ที และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โครงการเปิดบ้านวิชาการ Open House โครงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษา ด้านที่ สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา และใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเสริมการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริม Active Learning ผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย และนวัตกรรมการเรียนรู้ Active Learning โครงการห้องเรียนคุณภาพ กิจกรรม พี แอล ซี กิจกรรมนิเทศบูรณาการโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านที่ ห้า ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งทักษะวิชาการกีฬาและคุณธรรม โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมเช่น กิจกรรมค่ายวิชาการบูรณาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้อ่านคล่องเขียนคล่อง โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในฐานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการลูกเสือคุณธรรม โครงการวันสำคัญ โครงการพัฒนาการเรียน การสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลจากการดำเนินโครงการ โรงเรียนกุดบากราษฎร์บำรุงมีผลสอบโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัล และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนมีโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และบุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน ทุกฝ่ายได้ทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และสร้างเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพแห่งนี้